ท่านกาญจนารัตน์ครับตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพเรียนกาญจนารัตน์ ลีวิโรจน์นะคะเรียนมีสองประเด็นสำหรับมาตรานี้นะคะ ประเด็นที่หนึ่งคือความในวงเล็บเจ็ดที่กำลังอภิปรายกันอยู่เนี่ย เรียนเห็นว่าความในวงเล็บเจ็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กล่าวอ้างถึงมาตรา สี่สิบสี่ ในมาตรา สี่สิบสี่ นั้นมันมีอยู่หลายจุดด้วยกันที่กล่าวอ้างถึงคณะกรรมการว่าจะต้องไปกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขต่างๆซึ่งในมาตรา สี่สิบสี่ นั้นน่ะ มีวิธีเขียนได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งคือถ้าท่านคณะกรรมาธิการเห็นด้วย ว่าควรจะเพิ่มกรณีของมาตรา สี่สิบสี่ วรรคแปดเข้าไปด้วยให้คณะกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเนี่ย วิธีที่หนึ่งคือเติมคำว่าวรรคแปดเข้าไปเป็นว่า มาตรา สี่สิบสี่ วรรคสอง วรรคสี่ และวรรคแปด กับวิธีที่สองก็จะง่ายกระชับสั้นแล้วก็ป้องกันความผิดพลาด คือตัดคำว่าวรรคสองและวรรคสี่ออก เหลือมาตรา สี่สิบสี่ เฉยๆ นั้นในมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยวรรคใดก็ตามที่อ้างอำนาจให้คณะกรรมการไปกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขได้มันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติตามมาตรา สี่สิบสี่ นั้นนะคะ ประเด็นที่สองนั้นมีคำถามเพื่อความมั่นใจนะคะ คือความในวงเล็บ แปดทับหนึ่ง ซึ่งคณะกรรมาธิการเพิ่มขึ้นใหม่ว่า กรรมการเนี่ยมีอำนาจกำหนดมาตรการช่วยเหลือผู้ให้กู้ยืมเงินมีงานทำและสามารถชำระเงินคืนกองทุน โดยดำเนินการร่วมกับหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานเอกชนและสถานศึกษาที่เข้าร่วมดำเนินงานกับกองทุนตามมาตรา สามสิบแปด ในการช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินดังกล่าว ข้อความในมาตราข้อความในวงเล็บ แปดทับหนึ่ง เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านเทียบดูกับอนุมาตราอื่นเช่นอนุมาตราเจ็ดนี่แหละ คณะกรรมการมีอำนาจกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามมาตราต่างๆได้ โดยไม่มีข้อความห้อยท้ายคือพูดง่ายๆคือไม่มีเงื่อนไขเป็นอำนาจของกรรมการโดยแท้ แต่วงเล็บ แปดทับหนึ่ง เนี่ยท่านมีตอนท้ายว่าโดยดำเนินการร่วมกับหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและอื่นเนี่ย เรียนก็ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ ท่านเขียนโดยมีเจตนารมณ์ว่า อำนาจของคณะกรรมการในการกำหนดมาตรการช่วยเหลือ จะกำหนดมาตรการได้ต้องไปหารือหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหน่วยงานเอกชนสถานศึกษาหรือท่านมีเจตนาว่า เป็นอำนาจของคณะกรรมการที่จะกำหนดมาตรการช่วยเหลือ โดยในมาตรการดังกล่าวเนี่ย จะกำหนดให้การช่วยผู้กู้ยืมเงินมีงานทำสามารถชำระเงินคืนกองทุนได้เนี่ย ไปดำเนินการร่วมกับหน่วยงานของรัฐหน่วยงานเอกชนสถานศึกษา ไม่ทราบว่าท่านมีเจตนายังไงคะให้เป็นเงื่อนไขในการกำหนดมาตรการหรือเป็นเงื่อนไขในการไปดำเนินการแต่เป็นอำนาจของคณะกรรมการในการกำหนดมาตรการขอบพระคุณค่ะ